บริหารประเทศอย่างล้มเหลวมันมองไม่เห็นเหรอ ตามึงบอดใช่ไหมเย็ดมากผ่านภาษีผ่านงบประมาณในมหาศาลแล้วยังทำร้ายประชาชนเนี่ยมึงใช้ประชาชนแม่งไปชุมนุมสงบยืนกุมไข่แล้วไงไอ้เหี้ยถ้าชุมนุมแล้วประชาชนให้ความไอ้รัฐบาลให้ความสนใจนะ เราก็ไม่ต้องเพิ่มความกดดันใช่ไหมส่งตัวแทนมารับเรื่องราวแล้วก็ไปแก้ไขซะประชาชนก็กลับบ้านทำมาหาแดกแต่ว่าวันนี้ ชุมนุมมาเป็นเดือนๆมึงก็ไม่สนใจไม่แก้ไขแถมยัง ตบัดสัตว์ผิดคำพูดหักหลังประชาชนครับ ประชาชนชุมนุมเรียกร้องให้มีการแก้รัฐธรรมนูญครับ มึงก็ทำท่าเหมือนจะแก้ใช่ไหม แต่ท้ายสุดก็ใช้เล่ห์กลไม่แก้ใช้ยื่นตีความบ้างใช้สวคว่ำบ้างสรุปมึงหลอกประชาชนมึงไม่เคยรู้สึกอะไรกันบ้างเลยหรอครับแต่พอประชาชนเขาจะทวงในสิทธิ์เขาครับมันก็เป็นควรเป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำได้ครับ ประชาชนจะเผา โรงพักทิ้งสักสี่ห้าแห่งก็ไม่เป็นไรเนี่ย ถึงแม้จะเป็นทรัพย์สินราชการแต่มันก็เงินภาษีประชาชนไม่ใช่หรอทำไมมันจะต้องกลายเป็นความผิดมากมายมหาศาลนะก็ในเมื่อนี้เงินพวกนี้มันคือเงินภาษีประชาชน และคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องต้องการคุณตบัดสัตว์ผิดคำพูดกับประชาชน แล้วทำไมประชาชนเผาโรงพักทิ้งหรือเผารถ ดับเพลิงหรือเผารถฉีดน้ำปราบจราจรสักสี่ห้าคันมันจะเป็นอะไรล่ะ มันไม่ใช่ทรัพย์สินของราชการมันทรัพย์สินของประชาชนแต่มึงเอามาใช้ทำร้ายประชาชนอ่ะฉะนั้นวิธีที่ดีสุดของประชาชนก็ต้องเผาเลยครับก็ต้องทำลายเลยครับ จะโดนข้อหาทำลายทรัพย์สินทางราชการได้ไงครับ ถ้ามันไม่มาทำร้ายประชาชนประชาชนจะไปทำลายมันทิ้งทำไมครับนั้นผมไม่เห็นด้วยเลยครับการที่ว่ามายัดข้อหาประชาชนว่าทำลายทรัพย์สินทางราชการ ประชาชนจะเผาป้ายอีกสักร้อยสองร้อยป้ายก็ช่างมันเป็นไรแล้วครับก็มันเงินประชาชนนี่มันเป็นเงินของราชการตรงไหนได้สัตว์เงินราชการมึงเอามาจากไหนก็มาจากภาษีประชาชน แต่มึงไม่ทำใจ ทำตามใจประชาชนอ่ะคุณว่าจริงไหมครับผมเลยมองว่านี่ประชาชนจะเผาซุ้มเผาอะไรก็เผาไปดิ ก็มึงแม่งเอามาชุมนุมดีๆมึงไม่สนใจนี่ แล้วมึงยังใช้กฎหมายกลั่นแกล้งอ่ะ ประชาชนไม่มีทางออกก็ต้องลงด้วยวิธีการแบบนี้ผมคิดแบบนี้นะผมมองว่าเอ้ยมันไม่ใช่ทรัพย์สินราชการครับมันเป็นทรัพย์สินของประชาชนแต่ถูก ราชการเอามาทำร้ายประชาชนนั้น เพื่อไม่ให้ประชาชนถูกทำร้าย ประชาชนก็จะไม่ต้องตอบโต้แล้วก็ เดี๋ยวเหตุการณ์ยุติแล้วค่อยซื้อใหม่ก็ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่ทำลายมันมันเอามาทำร้ายเราเราไม่สามารถต่อสู้ชนะ ราชการได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ประเทศก็เสียหายแบบนี้ไปเรื่อย เงินภาษีก็ถูกละเลงไปกับสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องใช่ไหมครับงั้นไอ้ข้อหาทำร้ายทรัพย์สินทางราชการในยามที่มีการประท้วงชุมนุมผมว่ามันไม่เออถ้าเหตุการณ์บ้านเมืองปกติแล้วประชาชนไปทำลายทรัพย์สินราชการนี้ดำเนินคดีไปเลยครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงของการต่อสู้กันทางความความคิดครับทุกคนต้องกดดัน ราชการใช้กฎหมายกดดันประชาชนประชาชนใช้การชุมนุมเรียกร้องกดดันรัฐบาล ผมว่ามันก็ fair game อ่ะแต่ถ้ามึงให้กูไปยืนชุมนุมสงบแล้วมึงก็ไม่สนใจกูออกไปทุกวันมึงก็ไม่สนใจอ่ะแล้วมันจะไปชุมนุมซ้ำๆตีนอะไรครับดังนั้นการที่เพิ่ม การกดดันครับด้วยการอาจจะ ขยับมาปิดล้อมสถานที่ราชการเผาสถานที่ราชการบ้างหรือว่าจับเจ้าหน้าที่แก้ผ้าโยนน้ำอะไรบ้างผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะเวลามึงทำกับประชาชนนะครับทำไม ลงโทษมึงไม่ได้นะครับ เวลามึงทำร้ายประชาชนทำไมมึงไม่ไม่ถูกลงโทษบ้างครับ แต่พอประชาชนทำเหี้ยอะไรหน่อยก็ถูกลงโทษผิดกฎหมาย กูว่าแม่งไม่ยุติธรรมว่ะเอออันนี้ผมผมวิเคราะห์ในเชิงแบบหลักธรรมดานะหลักพื้นฐานนะอ้างอยู่ได้เป็นทรัพย์สินราชการราชการแล้วราชการตรงไหนอ่ะมันต้องเป็นเงินของประชาชนนี่จะเผาจะทำลายมันก็เรื่องของประชาชนนี่ เดี๋ยวถึงเวลาบ้านเมืองสงบสุขก็สร้างใหม่ได้แต่วันนี้มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติมันเป็นสถานการณ์ที่ประชาชนกับรัฐบาลกำลังต่อสู้กันแต่ละคนก็มีจุดได้เปรียบคนละอย่าง ราชการมีอำนาจรัฐอยู่ในมือ ประชาชนนะครับ เป็นเจ้าของเงินภาษีแล้วก็มีจำนวนที่มากกว่า ข้าราชการมีน้อยกว่าแต่ว่ามีอำนาจรัฐในมือมีกองกำลังติดอาวุธประชาชนมือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นมันต้อง fair game ว่ะไม่งั้นแม่งไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะกูเห็นแล้วสงสารเด็กๆมาก ออกไปชุมนุมเรียกร้องในตามสิทธิ์ก็ติดคุกติดตารางเป็นคดีความ แต่เจ้าหน้าที่รัฐทำร้ายประชาชนไม่เป็นไร ข้าราชการโกงกินไม่เป็นไรข้าราชการข่มเหงรังแกขูดรีดประชาชนไม่เป็นไรข้าราชการทุจริตคิดคด บริหารงานผิดพลาดไม่เป็นไรว่าไอ้เหี้ยแม่งไม่ยุติธรรมนี่หว่าผมพูดแบบนี้แหละไม่รู้เห็นด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับถ้ามันจะทำสื่อแล้วอำนาจมืดจนข้อมูลข่าวสารบิดเบือนใช่ไอ้สื่อส้นตีนมันนี่แม่งเยอะวันนี้ประชาชนก็มาสู้ถามว่าถ้าบ้านเมืองมันดีๆใครก็จะออกมาให้มันเหนื่อยนะครับแต่วันนี้บ้านเมืองมันมีปัญหาดังนั้นวันนี้นะ ผมไม่เห็นด้วยเลยการที่จับเด็กไปคุมขังควรปล่อยเขาออกมาต่อสู้ เขาไม่ได้ทำร้ายใครเลยเขาก็สู้ตามสิทธิ์ แต่เผอิญมันมีคนไปเขียนให้มันผิดกฎหมายทั้งที่มันเป็นสิทธิ์ของประชาชนแล้วก็รายการว่าเอาเขาไปขังคุณว่าแม่งใช่หรือเปล่าวะผมว่าเฮ้ยวันนี้นะมันควรจะต้อง fair game นะอย่าใช้อำนาจรัฐในการกลั่นแกล้ง เพราะหนึ่งประชาชนหมดความอดทนนะครับ ทุกอย่างมันจะพังพินาศนะวันนี้คนร้ายถูกฆ่าคนฆ่าคนตายยังได้รับประกันตัวแต่เด็กๆออกมาชุมนุมเรียกร้องนะเขาควรได้รับการประกันตัวนะมันไม่ได้ทำให้ใครตายเลยนะเด็กๆไม่ได้ทำให้ใครตายเลยนะครับเด็กๆแค่เรียกร้อง แสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ เพื่อเป็นการอะไรครับ ให้เรียกร้องให้รัฐหันมาให้ความสนใจ ในสิ่งที่ประชาชนเรียกร้อง เพราะอะไรเพราะรัฐบาลเองก็ผิดสัญญา บอกว่าจะคืนความสุขบอกว่าจะปฏิรูปประเทศว่าจะปราบปรามการคอร์รัปชันแต่ไม่ได้ทำครับดังนั้นประชาชนเขาก็มาทวงสิทธิ์ของเขาทำไมเขาจะผิดกฎหมายได้ไงผมไม่เข้าใจผมว่าวันหนึ่งประชาชนจะเริ่มความอดทนพวกคุณจะไม่มีแผ่นดินอยู่นะผมเห็นเด็กๆเขาสู้แล้วผมรู้ละอายแก่ใจมากเลยครับที่ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้มากกว่านี้ วันนี้ มานั่งไลฟ์ตรงนี้ก็ อยากจะส่งสัญญาณให้รู้ว่าผมอยู่ข้างพวกคุณจริงๆไม่ได้ดัดจริตเสแสร้งอะไรเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าโดยสถานภาพมันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้รอดูมวยล้มต้มคนดูยาไอ หนึ่งจุดห้า ตันนะอันนี้แหละครับ ที่เป็นเรื่องที่น่าซีเรียส วิทยายาเสพติดมหาศาลขนาดนี้ ยาไอนี่กรัมหนึ่งนะครับ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมกรัมเดียวนะหนึ่งกิโลมีพันกรัม สามพันห้าร้อย ยาไอหนึ่งกิโลนะครับยาไอหนึ่งกิโลมันมีพันกรัม คูณด้วยกรัมละ สองพันห้าร้อย หนึ่งกรัมนะครับ หนึ่งกิโลนะมูลค่า สองล้านห้าแสนบาทยาไอแค่หนึ่งกิโลนะแล้วต้องพันห้าร้อยกิโลมูลค่ามันจะเท่าไหร่ล่ะครับที่ดูครับนี่เป็นเรื่องใหญ่โตมากเลยนะครับ มันมากกว่าที่เด็กออกมาชุมนุมเรียกร้องอย่างเก่งแค่ทำให้รถติดสวัสดีท่านป๊อปว่าแล้วโตโต้ต้องโดนไม้หัวเพราะไปพูดถึงเรื่องลูก เอ็กซ์ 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 คืออะไรผมไม่เข้าใจนะไม่รู้วันนี้โตโต้โดนจับเรื่องอะไรนะเห็นข่าวว่าโตโต้โดนจับไม่รู้ว่าเรื่องอะไรมีคนบอกอยากให้เฮียเป็นนายกคนต่อไปเออนะมันเป็นเรื่องที่เป็นความฝันซึ่งไม่มีวันจะเป็นจริงได้นะ ทำใจเถอะถ้าประเทศนี้มีการเลือกตั้งนายกโดยตรงอาจจะมีโอกาสแต่ถ้าจะเป็นเลือกตั้งผ่านระบบสสนะ คุณลืมไม่ได้เลยครับ ผมไม่มีปัญญาเราที่จะหาสสมาอยู่ในสังกัดได้ แล้วผมก็ไม่รู้ถ้าผมมีสสในมือมันจะไม่กินกล้วย ก็ไม่รู้จะบังคับมันยังไงนะเพราะวันนี้นะ พรรคการเมืองหลายๆพรรคที่เลี้ยงสสได้เชื่องเพราะอะไรเพราะมีเงินให้สสหลายคนมันเชื่องพรรคดีกว่าพรรคการเมือง เพราะอะไรเพราะเขามีการเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี แต่พรรคการเมืองที่อยู่ด้วยอุดมการณ์นี่คุณเห็นไหมครับว่า สูญเสียสสไปให้กับพรรคเพื่อการพาณิชย์แทบทั้งหมดแล้ว พรรคที่อยู่ด้วยอุดมการณ์นี่สสแม่งอดอยากปากแห้งดังนั้นผมเลยมองไม่เห็นเลยว่าประเทศเราจะดีขึ้นได้ยังไงผมนึงคิดว่า วันนี้นะสิ่งที่เด็กๆกำลังทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้อง อาจจะเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แสงเทียนใน ถ้ำมืดนะครับที่จะพาเราไปสู่ทางออกแต่ถ้าอย่างแบบเดิมๆนักการเมืองเดิมๆวิธีการคิดแบบเดิมๆผมเชื่อว่า ยากมากที่เราประเทศเราจะหลุดพ้นจากสถานภาพณเวลานี้นะเป็นนายกกี่ร้อยก็แก้ไม่ได้ต้องมีม สี่สี่ด้วยใช่เห็นด้วยครับนายก ทำอะไรก็ไม่ได้เพราะ โดนพรรค โดนสสบีบใช่ไหม นั้นผมนึกเสียดายโอกาสมากตอนที่ยึดอำนาจใหม่ๆนะนายก ตั้งรัฐบาลเองตั้งครม.เองมีม สี่สิบสี่ในมือแต่เสือกไม่ทำพอมาตอนนี้มันยากเสียแล้วครับเพราะมันมีการต่อรองจากบรรดาสสจะทำอะไรก็ต้องแจกกล้วยแจกอ้อย ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่สามารถทำได้เลย เพียงแต่ว่านายกเราไม่ได้คิดจะทำจริงๆครับ คิดเพียงแค่จะอยู่ในอำนาจเราเลยไม่ได้มีการปฏิรูปส้นตีนอะไรเลยคุณเบิ้มบอกว่าสสก็เหมือนเสือ วันไหนคุณไม่ให้มันกินเนื้อมันก็จะกินคุณเออจริงครับคุณเบิ้มคิดได้ยังไงเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นนายก ให้เป็นรัฐมนตรีโอ้โหมันก็มันก็ยากเหมือนกันนะคนที่จะเป็นรัฐมนตรีนะก็ต้องมีสสในมือถ้าคุมสสในมือเยอะ ก็ต่อรองได้เยอะ แต่ก็ต้องจ่ายเยอะนะ ถ้าไม่จ่ายให้มันมันก็คงไม่มาเชียร์คุณหรอกมันก็เป็นรัฐมนตรีเองนี่ใช่ไหมประเทศเรามันนึงเป็นไปแบบนี้วันนี้หลายๆคนได้เป็นรัฐมนตรีเพราะอะไรเพราะคุมสสอยู่ในมือเยอะคนที่คุมสสในมือเยอะมีถึงได้เป็นหัวหน้าพรรคไงถึงได้เป็นเลขาธิการพรรคไง ถึงได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆถึงได้มีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีเพราะอะไรเพราะคุมสสอยู่ในมือเยอะ แต่ถ้ามาแบบอุดมการณ์ล้วนๆผมยังไม่เห็นมีใครไปรอดเลยนะครับใช่ไหม นั้นการเมืองไทยเนี่ยมันยากมากที่จะหลุดพ้นจากวงจรน้ำเน่า มันก็วนอยู่แบบนี้แหละเพราะอะไร เพราะระบบมันเฮงซวยวันนี้คุณดูนะไอ้คนที่เป็นรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ย แม่งไอ้เหี้ย ประวัติแม่ง หลังลายด่างพร้อยบางคนเป็นสสบางคนก็มีคดีความมี เรื่องพัวพันทุจริตอยู่นะแต่ก็ยังเป็นได้เพราะอยู่ฝั่งรัฐบาลใครอยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลถูกดำเนินคดีหมดแล้วแต่ไอ้ฝั่งอยู่รัฐบาลป่านนี้คดีไม่ขยับไปไหนเลยครับ เลิกจะหวังอะไรกับรัฐบาลได้ ประเทศจะดีได้ยังไงในเมื่อวันนี้มันไม่มีความยุติธรรมนะวันนี้เด็กเยาวชนทุกคนออกมาต่อสู้กันโอ้โหเหนื่อยยาก รัฐบาลไม่สนใจอะไร สั่ง คนของรัฐมาจัดการมาจับกุมมากลั่นแกล้งรังแก นะตั้งทีม ไอ โอ นะมามองประชาชนเป็นฝ่ายตรงข้ามหาทางทำลาย หาทางใส่ร้ายผมไม่รู้ว่าวันนี้ไม่รู้ท้อแท้สิ้นหวังมากเลยไม่รู้จะทำยังไงดีก็พยายามจะเป็นปากเป็นเสียงพยายาม เถียงแทน เด็กๆแล้ววันนี้เด็กๆถูกไอ้ช่องในชั่วใส่ร้ายอีกแล้วหาว่าไปทำลายทรัพย์สินราชการทำลายแม่งไปเลย ทำที่ทรัพย์สินราชการที่ไหนทรัพย์สินประชาชนทั้งนั้น แต่มึงเอามาใช้ในเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์เอามาทำร้ายประชาชนจะเก็บไปทำส้นตีนอะไรช่วยกันครับเฮียอีกสองปีสองปีก็ไอ้หน้าเดิมๆนะครับครบวาระเลือกตั้งใหม่โอ้ก็ได้หน้าเดิมผมว่าไอ้คนที่จะเป็นนายกคนต่อไปก็อยู่ในกลุ่มพวกนี้ในห้าร้อยคนนี่แหละผมเห็น เด็กๆออกไปชุมนุมถูกกลั่นแกล้งสารพัดนะครับผมยอมรับหัวใจของเขาพวกนี้จริงๆแล้วที่เขาสู้มากเลยทั้งรู้ว่าสู้ไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะเจออะไรอยู่ข้างหน้านะแต่ก็ยังสู้วันนี้มีเด็กๆอยู่ใน เรือนจำนะครับ ล่าสุดก็แอมมี่ใช่ไหมเพราะว่าสิ่งที่แอมมี่ทำนะก็เป็นเรื่องที่เบสิกมากๆเลยนะทำไมโทษถึงต้องประหารชีวิตเลยล่ะเขาไม่ได้ฆ่าใครตายเลยครับเพียงแต่เขาอาจจะใช้การประท้วงแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์นะเขาไม่ได้ฆ่าใครตายทำไมโทษเขาถึงหนักเหลือเกินนะ แต่คนที่แม่งขนยาเสพติด คนทรยศคดโกงแผ่นดิน ทุจริตสินบนเยอะแยะทำไมมันโทษมันเบาเหลือเกินนะแต่แค่การแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ เพื่อประท้วงรัฐบาลเนี่ยทำไมโทษมันหนักถึงขนาดประหารชีวิตเลยล่ะผมยอมรับในความกล้าหาญนะครับยอมรับในความเป็นนักสู้ของเขานะครับ แล้วก็รู้สึกเห็นใจนะครับ ว่าไม่รู้หลังจากนี้ชะตากรรมจะเป็นยังไงต่อไปไม่รู้ว่าจะช่วยเขาได้ยังไงผมนะครับ ต้องกลับไปเปิดคลิปเก่าๆของแอมมี่ดูนะผมว่าไอ้หนอนี่มันเป็นใครวะทำไมมันถึงบ้าดีเดือดขนาดนี้ได้ไปดูโอ้ก็ยอมรับหัวใจว่าเขาสู้มาอย่างตลอดตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็ถูกกระทำมาตั้งเยอะ ทำไมเขาถึงกล้าทำแบบนี้เพราะเขาถูกกระทำมาก่อนครับถ้าคนเราไม่ถูกกดดันไม่ถูกกระทำมาเขาคงไม่กล้าบ้าบิ่นขนาดนี้หรอกนั้นผมยอมรับในหัวใจของน้องคนนี้นะ ว่าก่อนหน้านี้ผมอาจจะยังรู้จักเขาน้อยมากแต่วันนี้หลายๆคนนะผมต้อง ยอมเข้าไปหาดูไอ้นี่มันเป็นใครวะที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เมื่อผมก็สู้มาเยอะแล้ว ลูกเหนื่อยเบื่อกับการต่อสู้ในรูปแบบนี้นะแต่โอเคแล้วหมดรุ่นผมก็มีรุ่นใหม่ๆมาสานต่อ คนรุ่นผมหลายคนก็คงจะอ่อนล้าเต็มทีแล้วเขาคงไล่มาหลายรัฐบาลแล้วนะใครอายุรุ่นผมนี่ผมเชื่อว่า อย่างน้อยคุณต้องเคยไล่มาอย่างน้อยสองสามรัฐบาลแล้วแต่ไล่ไปเท่าไหร่ก็ได้เหมือนเดิมครับจนเลือกหลังๆแผ่วลงยอมรับแต่ก็มีคนรุ่นใหม่เกิดขึ้นมานะพอเห็นเขาสู้ก็ยอมรับหัวใจเขาจริงครับยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้เด็กๆแล้วก็ขอวิงวอนนะ ว่าอย่ารังแกเด็กเลยพวกเขาคือพลังที่บริสุทธิ์เขาไม่ได้มีเบื้องหลังอะไรเลยนะ เขาต่อสู้เพื่อต้องการอนาคตเขาต้องอยากเห็นประเทศนี้ดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นอย่าไปกลั่นแกล้งเขาเลยพวกคุณต่างหากล่ะ บริหารประเทศกันยังไงทำไมประเทศถึงได้แย่มาขนาดนี้ ทำไมถึงคุณถึงยังไม่รู้สึก ละอายแก่ใจตัวเอง คุณผลาญภาษีมหาศาล เพื่อความสุขส่วนตัวของคุณเด็กๆก็ออกมาต่อสู้เขายอมลำบากเพื่ออะไรเพื่ออนาคตของพวกเขา ทำไมพวกคุณต้องไปกลั่นแกล้งรังแกเขาด้วยเมื่อไหร่พวกคุณจะรู้สึกพอมั่งชีวิตพวกคุณก็สบายอยู่แล้วคุณจะกอบโกยกันไปถึงไหน ทรัพย์สินที่คุณมีอยู่กันก็แดกร้อยปีก็ยังไม่หมดเลยคุณจะโลภไปถึงไหนกันนะเมื่อไหร่คุณจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินกันสักทีคุณจะกอบโกยไปถึงไหนถามจริงๆเถอะ ประเทศนี้เป็นของทุกคนแต่วันนี้พวกคุณได้เป็นชนชั้นศักดินาเนี่ยพวกคุณได้ประโยชน์มากมาย ได้ทั้งอำนาจวาสนาบารมีเงินทองแต่ประชาชนนะ อยู่กันอย่างยากลำบากวันนี้เด็กๆมาต่อสู้เพื่ออนาคตของพวกเขาน่ะคุณจะรังแกเขาทำไมแค่พวกคุณนะรู้จักพอนะครับลดละเลิกปล่อยวางบ้างผมว่าประเทศนี้ก็ดีขึ้นแล้วคุณจะกอบโกยไปถึงไหนบ้านเมืองมันสงบได้ทันทีเลยถ้าเพียงแค่เรามีผู้นำที่ดีมีธรรมาภิบาล ไม่มีใครอยากออกมาที่ถนนหรอกครับแต่วันนี้มึงบริหารกันยังไงมึงทำตัวกันยังไงมันทำให้ประชาชนนึงลุกฮือกันมาได้มึงต้องควรกลับไปพิจารณาตัวเองนะ ว่าเฮ้ย แทนที่จะลุ่งมุ่งจะปราบปรามคนที่ลุกขึ้นมาเห็นต่างนะครับ คุณลองไปพิจารณาทบทวนเลยมึงทำยังไงวะทำไมประชาชนถึงลุกขึ้นมาในอดีตคุณเห็นไหมว่าทำไมประชาชนก็อยู่กันอย่างสงบได้ไม่มีปัญหาเลยเลยทำมาหากินก็มีได้แต่ทำไม เมื่อมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้ประชาชนต้องลุกขึ้นมาเนี่ยคุณลองถามตัวคุณเองด้วยทำไมประชาชนถึงลุกขึ้นมาฉะนั้นคุณลองฟังพวกเขา ปรับปรุงแก้ไขแดนดีแทนที่จะคุณจะมาใช้อำนาจในมือจัดการเขานะแล้วเมื่อไรประเทศมันจะสงบสุขคุณคิดเหรือว่าอำนาจจะอยู่คุณไปตลอดแล้วคุณจะอยู่ค้ำฟ้าอีกไม่กี่ปีพวกคุณก็ตายหาตายโหงกันหมดแล้ว เมื่อไหร่จะพอครับผมไม่รู้จะ ทำยังไงแล้วเนี่ยผมไม่อยากเชื่อเลยมีมนุษย์เหี้ยๆแบบนี้หน้าด้านชิบหายไม่รู้จักพอกอบโกยโกงกินผลาญภาษีกันเป็นว่าเล่นประชาชนไม่ได้ประโยชน์ส้นตีนเลยเลยวันนี้ผมเห็นไอ้พวกที่ตั้งคณะขึ้นมาเป็นคณะนู่นคณะนี้มันยาอ่อนนี่สิไอ้พวกที่บอกแล้วนะเป็น มาใส่ร้ายว่าคนที่ออกมาชุมนุมเป็นพวกชังชาติพวกมึงรักชาติกันเหลือเกินนะส้นตีนนะมึงรักชาติกันเหลือเกินเนาะคนอื่นที่คิดไม่เหมือนมึงแม่งชังชาติวันนี้ถ้ามึงรักชาตินะมึงเสียภาษีเยอะๆนั่นแหละคือการรักชาติที่ดีสุดถ้ามึงรักสถาบันมึงอย่าดึงสถาบันลงมามึงเสียภาษีเยอะๆนั่นแหละคือการรักสถาบันแต่ถ้ามึงดึงสถาบันลงมาเล่นเมื่อไหร่นะนั่นแหละมึงกำลังทำลายชาติทำลายสถาบันพวกมึงไม่ได้มีสิทธิ์เหี้ยเลยที่จะไปดึงสถาบันลงมานะกูเห็นแล้วกูขยะแขยงนะ มันตั้งกลุ่มโอ้ยเหี้ยอาชีวะส้นตีนอะไรกันไม่รู้กูก็อาชีวะเหมือนกันมึงไม่ได้มีหน้าที่ในการปกป้องสถาบันเลยนะ มึงจบอาชีวะมึงไปทำมาหาแดกแล้วก็เสียภาษีเยอะๆนั่นแหละหน้าที่มึง